นี่อันเวทีมันสุดนี่หันงามนี่
แต่กี้ชุดมันสิสีเดียวกับอันนั้น
อืม
เวทีมันสีสีสีเดียวกับชุด
เออเออนี่เออเออสีอันเสื้อนักร้องอะโอ้นักเต้น เขาก็เอิ้นสีม่วงอะ
สงสัยมันสิเตรียมเฮ็ดปีใหม่ต่อไปนี่ล่ะ
อืม
ชุดนี้
เพราะว่าอันสีนั่นมันก็ใส่มาโดนแล้วก็เปลี่ยนได้แล้วเนาะ
ยังไม่ว่ามันสั่งเฮ็ดป้ายมันสั่งเฮ็ดอันนี้
อืม อยู่พี่นั่งอยู่พี่ <chuckles> นี่ครับนี่เรา
ว่าป๋าหำก็เป็นตาฟังอยู่เดะ
<laughs>
ซ้อมใส่พระเอกปานนั้น
อันเพลงนี้อัดได้เพลงนี้เพราะว่ามันมัน ไอ้มันบ่เป็นลิขสิทธิ์เพลงนี้ค่ะเพราะว่าทุกคนเอาไปร้องได้นะ ข้อยก็เลยอัด
คนในไลฟ์ว่าจั่งใดแหน่พี่สอง
บ่ได้อ่าน เขาก็ฮ้องแต่ถ่ายคลิปซื่อๆ <laughs>
มันบ่กล้ากระดุกกระดิกมันย้านมันดับ
เอ้าก็ อันเราก็โทรศัพท์เรานี่ตั่ว โทรศัพท์บ่เกี่ยวกันกับคอมเดะล่ะ โอ๊ยเอาออกซะ เออ
เออ เบิ่งแต่หนูออกแต่มันไกลน่ะมันบ่ต้องใช้แว่นตา
แต่ว่ามันแจ้งแรงเด้เอาแว่นออก
หนูคลองสามมื้อเลยล่ะ ที วี
เออส่ำนี้พอดีเบิ่งส่ำนี้ใส่ตัวนี้เข้าไป มันเลยแจ้งแรง อืม
คือหมีเสียเนาะ
อืมงามงาม สมเขาตั้งชื่อราชินีบ่
นางพญาหมีเสีย บางคนก็มัก อัดอยู่บ่นี่
อัด ย <laughs>
<laughs>
งามสุดยอดเลยว่ะ
มีผู้ชายมา
อยากให้มันใส่สูทขาวนะนะขึ้นมาร้องได้การสูทขาวที่ยาว
แม่
เต้นบ่ได้
ขอบคุณนะคะ แล้ววันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี
ๆมันมันบ่ทดลองใส่สูทราตรีขึ้นร้องจักเทื่อแล้วจักใดเนาะแต่
โอ้ยบัตรร้อยเศร้าสิว่าเป็นของมาสำนีตี
ได้ยินข่าวว่าผู้จัดเพิ่นให้
คนสิชม
มันใส่อันลำนั่นเด้
ฮอดตีสามตีสี่ผู้ได้มื้อนี่
เห็นบ่มันลำเรื่องบ่ซั้น
จากต้อมเอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้เห็นอยู่
ผู้ละเนาะผู้จัดเนาะใจใหญ่ใจสปอร์ตเนาะ
อืม
ใจสปอร์ตตีสองไหวไหมคะ
ไหว
ตีสามไหวบ่
ไหว
ตีสี่ไหวไหมตีห้าเด้
นอน นอนแล้วมื้ออื่นมื้ออื่นไปเฮ็ดงานฮอดตีสี่แล้ว
อันเบิร์ดสนามแบบที่ใหญ่ใจไล่ใจกูมู
ว่า
บ่ไหว ตีสองไหวบ่บ่
<laughs>
เมาห้อมจิตตายแล้ว
เป็นยังเป็นยังคือว่าบ่ไหวนะจี
เป็นยัง
มืออื่นลูกไปโรงเรียน
ลูกกับส่วนลูกวันนี้แม่มันเมาแล้ว เออ
เออ
เอาพี่น้อง ตอนนี้เฮาติดหนี้พี่น้อง
ค่ะ นี่ผลงานเพลง
ติดหนี้ผลงานเพลงมักผัวเขา
อ่า
เออ
สาวแหล่
สาวแหล่
อืมสาวแหล่นี่บ่
เออ ขออนุญาตติดหนี้ไปก่อนเด้อ
อันนี้ตลอด
โอ้ย
ให้
สิลง
ให้ก็เป็นหนี้ทกส
แต่ว่าสาวแหล่เอ้ยอัดแล้ว
ดังอีหลี
เป็นนีโรด
เอ้ยอัดแล้วเอ้ยเอามาลงอัน YouTube เขาบอกว่าลิขสิทธิ์ว่าซั่น
เออ ว่า
ของลาวบ่แม่นบ่
คนละปลดออกเลย
ของลาว
สิล็อกให้โยเออ
แม่นบ่มันมีลิขสิทธิ์อยู่บ่
มันอยู่ฝั่งลาวพู้น
เพิ่นจ้างไว้แล้ว
อืม
ยี่สิบหกมกราคม
เขามาร้องในเมืองไทยแบบอาจารย์ประจำมันพาเดินเรื่อง
อยู่ที่อำเภอเอียงก่อน
อืม
สีเอียงก่อนสีเทพ
อันนั้น บ่ให้มันมีปัญหา
อำเภอศรีเทพ
สีเทพเด็เออไก่บ่สีเทพไก่บ่
อืม มีแต่สาวแหล่ฝั่งลาวสาวแหล่ฝั่งไทยบ่มีบ่ <laughs> แต่งขึ้นมานี่เป็นหยังสาวแหล่นี่
ฮะ โอ้ยไก่บ่ไก่ก็สร้างตัวต้องไปอยู่ยโสก่อนยังมาฮอดนี่อยู่
สาวแหล่สลับขาว
วันนี้
แต่ว่า
เพิ่นว่า
ขอบคุณครอบครัวพ่อแม่ของน้องซันพงศธรด้วยนะคะ
ดังอีหลีสาวแหล่
มาให้กำลังใจจากอ่าชัยนาทนะคะ มามาไก่มาให้กำลังใจลูกชายขึ้นเวที
เอาสาวแหล่กับสาวขาวก็มีหัวใจจั่งซี้นะ
บ่เบาหลาย
เพราะว่าหลายใหญ่ห่าง
แม่สิขออนุญาตไปจอบเบิ้งพระเอกลิเก
ไปจอบเบิ้งพระเอกลิเก
<laughs>
ไปจอบเบิ้งสิพ่ท่านขึ้นนะสิไปเปลี่ยนชุดญาติพระเอกคุย
เออ เริ่มแล้วสงสัยสิเคลียร์กันแล้ว
ไปเปลี่ยนชุดเด้อ
พระเอกซีเมนต์ทั่วมาชุดแม่ตอนนี้เริ่มเปียกแล้ว
แต่น้อยค่อยออกมาใหม่
จะมาสะเงกสะงักใส่กัน
สาวเดเด้ค่ะ พาพี่มาน้องศิลปินรับเชิญสุด
เดี๋ยวคะแนน